สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เฮาปลูกต้นบักฮุงลงบนกองปุ๋ยหมักแล้วนะคะ 1 เดือนเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาส่ำนี้ค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดต้นบักฮุงต้นนี้จั่งสิบ่หยุดชะงักการเจริญเติบโต เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิใหญ่ไปเรื่อยๆ ในอัตราส่ำนี้นะคะ หรือว่าหลายกว่านี้ค่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะ สิ่งที่ครูหนูเพียรจะเฮ็ดต่อไปนี้ในการบำรุงต้นบักฮุง จะเอิ้นว่าการสร้างวงรอบอาหารที่โคนต้นบักฮุงนะคะ คือเฮาจะเฮ็ดวงรอบอาหารสี่ชั้นคือเก่า แต่ว่ามีข้อพึงระวังหลายขึ้นทุกชั้นเลยนะคะ ครูหนูเพียรสิสาธิตให้เบิ่งเลยนะคะ มาเบิ่งกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 1 ก็คือการทับถมด้วยเศษวัชพืชค่ะ เฮามาเบิ่งสาธิตการเฮ็ดรอบนี้ แต่ว่ามีข้อควรระวังนะคะ เมื่อมีต้นบักฮุงแล้ว มันจะมีข้อควรระวังค่ะท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าหลายส่ำใดนะคะ ก็คือหนึ่งที่ตักขยะล้นๆ แบบนี้นะคะ คือเศษวัชพืช แต่ละทิศทางครูหนูเพียรสิใส่ไปสี่ทิศทาง สี่ที่ตักขยะนี่นะคะ ใส่ลงไป ทับถมลงไปนะคะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ทิศใต้นะคะ ใส่ทับลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ครูหนูเพียรจะบ่ไปงัดไปไง่ บ่ไปขุดไปก่นนะคะ เหง้าบักฮุง เพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนต่อรากของเพิ่น ถ้ามีวัชพืชเกิดขึ้น เฮาก็ทับลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม แล้ววัชพืชนั่นก็จะตายและก็เน่าไปเป็นอาหารของต้นบักฮุงนะคะ อันนั้นคือทิศใต้ ทีนี้เฮาก็ใส่ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกต่อไปเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ใส่ชั้นนี้สี่ที่ตักขยะ บ่หลายไปกว่านี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้ท่านผู้ชม มันมีข้อพึงระวังนะคะ มาเบิ่งกันค่ะ พึงระวังจั่งใดแน่ มีอยู่สี่ข้อนำกันนะคะ ข้อพึงระวังข้อที่ 1 ก็คืออย่าใส่หลายนะคะ อย่าใส่หลาย ท่านผู้ชมก็ฮู้ไปแล้วว่าใส่ส่ำใดเนาะ ข้อที่ 2 อย่าเฮ็ดกองใหญ่ค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เฮาใส่ลงไปแล้ว เฮาก็เคลียร์ออกค่ะท่านผู้ชม กระจายออกไป ให้ได้ 1 ตารางเมตรนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ อันนี้พื้นที่จำกัด ก็ได้แค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็กระจายออกไป อย่าให้มันกองนะคะท่านผู้ชม อย่าเฮ็ดกองใหญ่ กระจายออกไปแบบนี้นะคะ ทับถมวัชพืช ทับถมให้มิดนะคะ ถ้าบ่มิดเพิ่นก็จะเกิดต่อ ข้อพึงระวังข้อที่ 1 อย่าใส่หลาย ข้อที่ 2 อย่าเฮ็ดกองใหญ่นะคะ ข้อที่ 3 อย่าใกล้โคนต้น อันนี้อย่าใกล้โคนต้นนี่หมายถึงปุ๋ยหมักหรือขี้งัวนะคะ อย่าใกล้โคนต้น เพราะว่าเขาจะทนความเค็มของปุ๋ยบ่ได้นะคะท่านผู้ชม ต้องเอาออกห่างๆ เฮามาเบิ่งกันค่ะ ตามด้วยชั้นที่ 2 นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ชั้นที่ 2 เป็นดินผสมกับปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักบ่พอก็เลยใส่ดิน หนึ่งที่ตักขยะนะคะท่านผู้ชม เฮาจะบ่ใส่หลายค่ะ หนึ่งที่ตักขยะ แล้วเฮาก็โรยไปรอบๆ ค่ะ เวลาโรยอย่าเอาไปชิดเหง้านะคะ โรยไปทุกทิศทางค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อย่าเอาไปสุมๆ ใส่เหง้าไว้นะคะ เบิ่งใบเป็นหลักนะคะ ใบเขากางออกฮอดไส เฮาก็ใส่บริเวณประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ารากฝอยที่ดูดอาหารอีหลีนี่ เขาก็อยู่ปลายๆ แม่นบ่คะ เนี่ยค่ะ ตามวงรอบของใบนะคะ ใบฮอดไส ฮากก็ฮอดหั้นค่ะท่านผู้ชม อย่าเอาไปสุมใส่เหง้านะคะ นี่ค่ะ ใส่นิดเดียวตรงเหง้านะคะ นี่คือชั้นที่ 2 ค่ะ ชั้นที่ 3 คือขี้งัวนะคะ นี่ค่ะ ชั้นนี้อันตรายนะคะ ถ้าใส่เป็นนี่ต้นบักฮุ่งก็สิงามนะคะ ถ้าเฮาใส่บ่เป็น ต้นบักฮุ่งก็สิตายค่ะท่านผู้ชม ชั้นนี้แหละตัดสินเป็นตายเลยนะคะ หลักการก็คือ อย่าใส่หลาย อย่าเฮ็ดกองใหญ่ อย่าใกล้โคนต้นนะคะท่านผู้ชม เบิ่ง อย่าเฮ็ดกองใหญ่นะคะ เฮาก็ตามดินไปเลยค่ะท่านผู้ชม ตามดินไปเลยค่ะ แต่ว่าต้องระวังบ่ให้ใกล้เหง้าเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นดินเป็นปุ๋ยหมักนี่ยังพอใกล้ได้นะคะ ถ้าตรงใดที่มันใกล้เฮาก็ต้องรีบเคลียร์ออกค่ะท่านผู้ชม เป็นขี้งัวที่ยังบ่หมักนะคะ เนี่ย ตรงนี้เข้ามาใกล้โพด เฮาเคลียร์ออกไปเลยค่ะ เคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไป เคลียร์ออกไปให้อยู่ขอบสุดเลยนะคะ ให้เลยรัศมีของใบออกไปได้ ครูหนูเพียรย้านมันตาย เอาออกไปไกลๆ เลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เฮาได้แล้วสามชั้นค่ะท่านผู้ชม มีคนถามครูหนูเพียรนะคะว่า เป็นหยังข้อยเอาขี้งัวใส่เหง้าบักฮุ่งแล้วมันเป็นหยังคือตาย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอาขี้งัวใส่เหง้าทุเรียนนะคะ แล้วทุเรียนก็ตาย อ้าว มันเป็นหยังจั่งบ่งามคือต้นบักฮุ่งเจ้านะคะ นี่ค่ะ เทคนิคมันก็เป็นจั่งซี้ละ ต้องฮู้เทคนิคนะคะ สำคัญมากๆ เลยค่ะ ต่อไปชั้นที่ 4 ค่ะ แม่นหยังบาดทีนี้ ทุกชั้นต้องระวังหมดนะคะ มาเบิ่งค่ะ ชั้นที่ 4 น้ำซาวข้าวมาแล้วนะคะ น้ำซาวข้าวอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำข้าวมานะคะ ก็คือน้ำหม่าข้าวเหนียว ก็ราดรดไปรอบๆ ค่ะท่านผู้ชม เฮาจะบ่เน้นตรงที่ใต้ใกล้โคนนะคะ เฮาจะเน้นรอบๆ ตามขี้งัวตามดินไปนะคะท่านผู้ชม ตามไปรอบๆ ค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลางได้นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่หลายนะคะ นี่ครบแล้ว สี่ชั้นนะคะ หนึ่ง อย่าใส่หลาย สอง อย่าเฮ็ดกองใหญ่ สาม อย่าใกล้โคนต้น และสี่ อย่าโดดเดี่ยวนะคะ หมายความว่าจั่งใด ต้นบักหุ่งอย่าปลูกไว้เดี่ยวๆ ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่ง มื้อนี้ครูหนูเพียรแหกกฎนะคะ แหกกฎก็คือกฎของครูหนูเพียรก็คือว่า อย่าไปปลูกใต้ต้นหมากนะคะ เพราะว่าต้นหมากเขาจะมีรากเป็นกระจุกกระจุกหนาแน่นอยู่ใต้โคนต้นเขา แล้วรากของต้นบักหุ่งก็จะหากินลำบาก จะแย่งบ่ไหวนะคะ แต่ว่ามันบ่มีหม่องลง ครูหนูเพียรก็ทดลองเบิ่ง ท่านผู้ชมก็ทดลองไปนำกันนะคะ เดี๋ยวครูหนูเพียรจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า เวลาผ่านไปต้นบักหุ่งต้นนี้สิมีปัญหากับต้นหมากนี้บ่นะคะ อันนี้ก็คือหลักการข้อที่ 4 เนาะ อย่าโดดเดี่ยว บ่โดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่าเขาจะมีต้นหมากเป็นพี่เลี้ยงค่ะท่านผู้ชม การมีพี่เลี้ยงก็จะเฮ็ดให้ต้นบักหุ่งปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ เพราะอิหยัง เพราะว่าต้นบักหุ่งเขาก็จะบ่ได้รับแดดมากเกินไป แล้วก็เวลาลมเพลมพัดมา เขาก็จะมีพี่เลี้ยงคอยต้านลมนั่นไว้นะคะ โอกาสที่ต้นบักหุ่งจะล้มก็มีน้อยนะคะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะแชร์ความชุ่มชื้น อีกอย่างหนึ่งเขาก็แชร์อาหารกันนะคะ เวลาครูหนูเพียรบำรุงต้นหมาก ต้นบักหุ่งก็จะได้อาหารนำ บำรุงต้นบักหุ่ง ต้นหมากก็จะได้อาหารนำนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของการมีพี่เลี้ยงนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะถามว่า เป็นหยังจั่งบ่ให้เฮ็ดกองใหญ่ เป็นหยังจั่งบ่ให้ใส่หลาย เป็นหยังจั่งให้อยู่ห่างๆ โคนต้นเนาะ ถ้าใส่หลายแล้วมันสิตายค่ะท่านผู้ชม เขารับบ่ไหวนะคะ อย่าใส่หลาย กองใหญ่มันจะเฮ็ดให้เกิดความร้อนหลายค่ะท่านผู้ชม การหมักของวัชพืช ปุ๋ยหมัก แล้วก็ขี้งัว แล้วก็น้ำซาวข้าว มันจะเฮ็ดให้เกิดความร้อนนะคะ ในการย่อยสลายวัชพืชน่ะ มันจะเกิดความร้อน ต้นบักหุ่งเฮาจะทนบ่ได้ แต่ว่าถ้าเฮาใส่น้อยนะคะ ความร้อนที่เกิดขึ้นมันก็จะน้อยลง แล้วมันก็อยู่ห่างๆ ต้นบักหุ่งนำ มันก็จะสามารถรับได้นะคะ ถ้าเข้าไปใกล้โคนต้น ก็จะเฮ็ดให้โคนต้นเน่าได้ แล้วก็รากฝอยรากหากินอีหลี เขาก็จะแผ่ขยายออกไปรอบๆ ต้นนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าโดนปานใดจั่งเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะคะ อันนี้ครูหนูเพียรก็ขอแนะนำว่าประมาณ 2 เดือนต่อครั้งนะคะ เพราะอิหยังจั่งต้องเป็น 2 เดือน เพราะว่า 2 เดือนเขาจะย่อยสลายเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เสร็จเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ ความร้อนต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากกองปุ๋ยหมักก็หมดไปแล้วค่ะ เฮาสามารถเติมให้เพิ่นได้อีกนะคะ 2 เดือนเป็นอย่างไวนะคะ อย่าไวกว่านั้น เดี๋ยวมันจะเกิดการทับถมหลายเกินไปนะคะ เฮาก็สังเกตเบิ่งว่าปุ๋ยมันจืดหรือยัง ปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดมันจืดมันจางหรือยัง ต้นบักหุ่งเฮาชะงักบ่นะคะ เฮาก็สังเกตเบิ่ง ถ้ามันยังไปได้ดีเรื่อยๆ เฮาก็อาจจะยืดออกไปเป็น 3 เดือน 4 เดือน ก็สังเกตเบิ่งนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ได้ผลจั่งใดก็เว้าสู่ครูหนูเพียรฟังแหน่เด้อ และทีนี้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวครูหนูเพียรสิพามาเบิ่งต้นบักหุ่งต้นนี้ ว่าได้ผลส่ำใด ใหญ่ขึ้นส่ำใดนะคะ คอยติดตามเบิ่งค่ะ ท่านใดที่ยังบ่กดติดตาม กดติดตามไว้เลยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ เทคนิคดีๆ จากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียรในคลิปต่อๆ ไป ครูหนูเพียรมีคลิปเกี่ยวกับต้นบักหุ่งแล้วนะคะ ในช่องของครูหนูเพียรมีเทคนิคดีๆ มากมาย ประมาณ 20 กว่าคลิปนะคะ ท่านผู้ชมอยากเปิดเบิ่งอย่างต่อเนื่องก็ได้นะคะ ไปที่เพลย์ลิสต์มะละกอของครูหนูเพียรนะคะ กดเทื่อเดียวเล่นไปเบิดเพลย์ลิสต์เลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถฟังไปได้เรื่อยๆ ครบทุกคลิป 20 กว่าคลิปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเปิดที่เพลย์ลิสต์แล้วก็สั่งเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขทุกผู้ทุกคนนะคะ รวมถึง FC ที่อยู่ทางฝั่ง สปป.ลาวนะคะ ฮู้ว่ามีอยู่ประมาณเกือบ 4% นะคะ ในช่องของครูหนูเพียร แล้วก็มี FC อยู่ทางสหรัฐอเมริกา เยอรมัน แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ค่ะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเงินทอง อย่าอึดอย่าอยากนะคะ ปลูกอิหยังถ้าอยากปลูก ก็ขอให้มันเจริญเติบโตได้ดีคือของครูหนูเพียรนี่เด้อนะคะ มีความสุขค่ะท่านผู้ชม เห็นต้นไม้มันงาม ต้นบักหุ่งที่เฮาปลูก หรือพืชผักอื่นๆ ที่เฮาปลูก มันงาม แล้วมันก็มางามเบ่งบานในหัวใจเฮานำเนาะค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ